สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปีก็จะมาสอนลงสีไม้นะคะบนกระดาษสีน้ำกันนะคะ อ่ะมาดูอุปกรณ์ที่ปีจะใช้กันก่อนในครั้งนี้นะคะ อ่าเป็นสีไม้นะคะสีไม้ใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ปีจะใช้ Prismacolor นะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าแว็กเข้มข้นระบายง่ายนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้น้ำยา solvent ใช้ทำอะไรปีทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นพู่กันพู่กันปีจะมีสอง สองด้ามนะคะด้ามหนึ่งจะใช้กับสีอ่อนด้านอีกด้ามหนึ่งก็จะใช้กับสีเข้มเพื่อไม่ให้น้ำยามันไปทับกับตอนระบายสีอ่อนและสีเข้มนะคะไม่ให้มันไปเกลี่ยผสมกันนะ แบบนี้ จากนั้นเราก็มีขวดโหลขวดอะไรก็ได้ขวดแยมขวดอะไรก็ได้นะคะไว้แบ่งน้ำยา solvent แล้วก็เทลงใส่ในนี้เพื่อไม่ให้มัน ไปติดกับขวดใหญ่ๆที่เราใช้อยู่หรือแบ่งมาแค่พอเหมาะเพราะว่าน้ำยาตัวนี้แห้งเร็วนะคะอ่า เอาละเรียบร้อยสำหรับอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่ต้อง solvent คืออะไรหรือใช้ทำอะไรหรือมีอะไรที่ใช้แทน solvent ได้อย่าลืมไปดูคลิปของปีกันนะคะปีเคยทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราเริ่มกันเลยในคลิปนี้ปีใช้กระดาษ baohong นะคะปีจะลองเล่นกับกระดาษที่เป็นเป็นคอตตอนดูนะคะสำหรับสีน้ำ เออดีได้รับความนิยมด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะมาดูกันว่า มันลงสีไม้ได้ไหมคลิปเคยทำไปแล้วนะคะสำหรับกระดาษสีน้ำอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเป็นตัวเป็นๆเลยว่า จะสำเร็จหรือออกมาดีแค่ไหนนะคะ อ่ะเริ่มแรกเลยนะคะปีจะเริ่มจาก ตรงส่วนหัวก่อนละกันเนื่องจากเขาเป็นสีเข้มนะคะผมของน้องปีจะให้เป็นสีน้ำตาลละกันนะเพราะว่าปีชอบโทนสีน้ำตาล ในการลงสีนะสีไม้บนกระดาษสีน้ำนะคะ กระดาษบางกระดาษต้องระวังนิดนึงนะอ่ะปีลงอย่างนี้เลยอะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเป็นไงนะเดี๋ยวปีจะลงให้ดูอย่าตัดขอบเข้มนะคะสำหรับ กระดาษสีน้ำอย่าตัดขอบเข้ม ให้ตัดด้วยสีอ่อนๆไปก่อนนะคะเพราะว่าเวลาที่เราใช้ solvent ละลายอ่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขอบไปเลยแล้วมันก็จะลบไม่ออกนะคะ ต้องดูด้วยนะว่าเราใช้กระดาษอะไรอยู่นะคะเพราะเพราะมันจะมีปัญหากันเออสำหรับ baohong เนี่ยที่ปีเคยลองใช้นะเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการตัดขอบเส้นนะคะ ถ้ามันตัดเข้มเกินไปเขาก็จะโดดโดดไปเลยแล้วก็ผสมไม่เข้ากันด้วย อ่าดังนั้นเราต้องเรียนรู้จากกระดาษแล้วก็สีที่เราใช้ด้วยนะคะ อ่าปกติสีไม้เราก็จะลง อ่าแบบแบบไหนก็ได้ นะคะบนสีกระดาษสีน้ำนะเอาให้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราต้องการจะใช้กับพวก solvent นะคะเดี๋ยวปีจะลงให้ดูก่อนนะว่า อ่ะมันมัน มันทำแบบไหน ลงสีน้ำตาลละ แล้วทีนี้เออปียังอยากให้เขาได้ชั้นหนาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ปีอยากผสมสีเขาหน่อยนึงอะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับ ตัวละครของแต่ละคน character แต่ละคนนะคะ ตัวนี้อ่าเวลาเราลงบนกระดาษสีน้ำพวกนี้ ปีคิดว่า มันก็ถามว่ามันจะเหมือนกับสีน้ำไหม มันก็ไม่ต้องรอแห้ง คือคล้ายๆกับสีน้ำแหละ แต่มันคือตัวทำละลายให้มันยึดเกาะ กับกระดาษบางกระดาษนะคะยิ่งกระดาษเป็นร่องๆด้วยเนี่ย มันก็จะให้มันจะไปอุดรูร่องของกระดาษเขาไว้ให้เรียบร้อย ทำให้มันเกิดความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวปีจะลงตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะ เบลนด้วย solvent กันนะคะ อย่าลืมนะพู่กันหาไม่ต้องแพงก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกหาซื้อง่ายนะคะ ของปีซื้อมาเป็นชุดนะคะ ชุดละ ชุดละน่าจะหลักสิบ ถ้าถ้าปีจำไม่ผิดตอนช่วงที่ปีซื้อปีจะซื้อมาหลายชุดนะคะ ประมาณสิบกว่าด้ามอะ่ะ เออ พู่กันเนี้ย ของจีนนะคะอ่ะเดี๋ยวปีจะใช้พู่กันที่ ที่ใช้สำหรับสีเข้มๆก่อน การลง solvent นะ อย่าลืมตัวนี้นะคะ ชุบ solvent มาแล้วก็ป้ายกับทิชชู่อเนกประสงค์เพื่อให้มันไอ้นี่เอาน้ำมันส่วนเกินออกไปตัวนี้นะคะ จากนั้นเราก็ เกลี่ยสีแล้วดูว่าเห็นไหมมันคล้ายๆเหมือนการละลายสีน้ำหรือเปล่าเออดูซิว่ามันเหมือนกันไหม มันก็ไม่เพราะว่ามันจะลำบากกว่าสีน้ำสีน้ำมันยังเวลาที่มันไม่แห้ง มันก็จะ มันก็จะผสมสีกันได้นะคะ สีน้ำถ้ามันไม่แห้งมันก็จะผสมสีกันได้ อ่ารวมกันได้แต่สำหรับตัวนี้จะค่อนข้างลำบากนิดนึงในการใช้นะคะขึ้นอยู่กับกระดาษด้วยนะ เออ baohong มันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาใช้นะคะก็ดูเอาว่าเรา น้ำมันเนี่ย จะใช้เยอะแค่ไหนขึ้นอยู่กับกระดาษนะคะะดูตรงนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มันจะมีร่องอะไรอยู่เราก็ ให้วนไปเกลี่ยๆมันมันจะยังมีคราบสีอยู่ใช่ไหมคะประมาณนี้นะเราก็ละลายไป ละลายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้เยอะจนเกินไปและอย่าใช้น้อยจนเกินไปนะคะเอาพอดีพอดี กับ คุณภาพของสี การรองรับนะ การรองรับของสีนะคะอ่ะทีนี้มันก็จะด่างๆแบบนี้ละ และความยากของไม่ว่าจะเป็นเรียลลิติกหรือว่าอะไรที่โดน solvent แล้วความยากของมันก็คือจะอยู่ที่หลังจากนี้นะคะ อยู่ที่คุณภาพกระดาษอยู่ที่คุณภาพสีด้วย ก็คือเราจะต้องมีการซ้อนทับสี เพิ่มชั้นสีไป อันนี้ก็จะคล้ายๆแบบสีน้ำสีกวอตลงไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ต้องรอแห้งนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวน้องเขาจะรอแห้ง ในการเทคนิคของสีไม้ที่ลงบนกระดาษสีน้ำนะ ขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผู้วาดนะคะ อ่าในคลิปนี้สมมุติสมมุตินะคะ สมมุติปีแบบออยากลงเบสสีไว้เป็นสีน้ำตาล ละลายเม็ดสีเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสมมุติมันเรียบเนียนแล้วนะ สมมุติว่ามันเรียบเนียนแล้วอะไรประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับ texture ละว่าเราจะสร้าง texture ขึ้นมาไหม texture คือเนี่ยให้มันอยู่ตามร่องกระดาษหรือเปล่า อะไรแบบนี้เหมือนกับคนที่ลงสีกวอตนะคะ อ่าบางทีเขาจะใช้พู่กันแห้งๆปาดสีแล้วก็ปาดมันก็จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะ หรือมีอีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งก็คือของปีจะละลายเม็ดสีให้หมด ให้มัน นวล อ่าให้มันนัวกันเหมือนกับการ blend สีทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้ประหยัดสีมากเลยนะสำหรับในการใช้ครั้งนี้นะคะสำหรับใครที่เล่นสีไม้และอยากให้เรียบเนียนเลย โดยที่ไม่เปลืองสีนะคะ นี่ปีลงเข้มไว้แล้วนะ ตัวนี้จะประหยัดมากวิธีการนี้นะคะ จะประหยัดมากเห็นไหมคะ จะเริ่มเรียบแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะสอนให้เฉพาะตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันยาวๆ แล้วก็คอยดูนะว่าปีจะใช้ solvent ในช่วงตอนไหนบ้าง นะคะ ดูดูก่อนดูตัวนี้ ตรงนี้อาจจะยาวนิดนึงคลิปคลิปตรงช่วงสอนนะคะจะได้ไปฝึกกันได้ง่ายๆนะคะตัวนี้ อย่าลืมนะปีทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สีใครมีสีอะไรก็ใช้กระดาษใครมีกระดาษสีน้ำยี่ห้ออะไรก็ลองใช้ดูนะคะ อะของปีมียี่ห้อแบบนี้ปีก็ใช้แบบนี้เห็นไหมมันจะ นวลๆหน่อยห้ามห้ามนะเป็นข้อต้องห้ามของเขา ในการลงสีไม้บน baohong นะคะอย่าตัดขอบเข้มมากจนเกินไปให้เกลี่ยออกเกลี่ยเกลี่ยออกไปด้านข้างถ้าตัดเมื่อไหร่ก็อิบอายทันที <laughs> อิบอายนะเออมันจะเหมือนกับการตัดเส้นทั้งๆที่เราไม่ได้เจตนาจะตัดเส้นนะตรงนี้นะคะให้เกลี่ยเบาๆออกไปเห็นไหมหนึ่ง หนึ่งการลงสีไม้หนึ่งของการลงสีไม้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องคำนึงว่ามันจะอะไรยังไงหรือ หรือมันจะออกมา ถูกหรือผิดหรืออะไรนะคะระบายให้สนุกก่อนแล้วก็ลวดลายก็ลองทำดูว่าชอบแบบไหนบางบางท่านเขาก็ชอบลายแบบนี้ไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องเกลี่ยเพิ่มอ่าแต่ถ้าปีชอบแบบเฮ้ยลงสีให้มันเรียบเนียนละมุนละม่อมเลยนะปีก็จะ เบนสีออก ยังไม่ต้องจุ่มเพิ่มนะคะ <laughs> ลองดูนะว่าจะจุ่มเพิ่มไหม แต่ของปียังไม่ได้จุ่มเพิ่มนะคะ อ่า เราก็จะเกลี่ยไปแบบนี้ ให้มันนวลนะคะ ให้มันละมุนไป อ่า ตรงนี้นะ ทำให้หมด ตรงนี้จะใช้อันเล็กก็ได้ เดี๋ยวปีขอทำแบบนี้แล้วกัน น้องเขาก็จะได้แบบนี้ ขึ้นอยู่กับเราการตกแต่งเราแล้วนะ แล้วเดี๋ยวปีจะค่อยๆเก็บรายละเอียด อ่ะ ตรงนี้พอเข้าใจกันแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของการใช้ solvent จริงๆ ถ้าปีไม่พูดมันจะประหยัดเวลาในการทำมาก แต่ปีทำให้ดูนะ มันก็เลยอาจจะนานหน่อยตรงนี้นะคะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวจะดูว่า มันจริงๆมันประหยัดเวลามากเลย แล้วก็ประหยัดสีด้วย มันนิดเดียวจริงๆ กบไปแล้วก็เอาอันนี้เบนต่อ แต่ขออย่างหนึ่ง ห้ามมันเป็นแว็กเข้มข้นอะสีมันจะกระจายได้ทั่วกันนะคะ อ่า บอกไว้แค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครไปใช้ยี่ห้ออื่นแล้วไม่ได้เป็นแบบ แบบที่ปีใช้อ่ะ แล้วจะมาว่าปีว่า เออ ปีไม่ได้บอกหมด จริงๆ ปีใช้แค่ จริงๆ ปีแบบยังไงอ่ะ ไม่บอกหมดอ่ะ เก็บเป็นความลับอะไรแบบนี้ไม่นะ อันนี้ปีบอกหมดแล้วนะคะ <laughs> เนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวปีจะไปต่อกันยาวๆเลยนะคะ อันนี้พอเข้าใจแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยยังไงอ่ะสอบถามมาที่เพจของปีก็ได้นะคะ เดี๋ยวปีจะตอบให้ถ้าอย่างไหนปีตอบให้ได้นะคะ ปีก็จะตอบให้ แต่ยังไงเรื่องของการใช้ solvent นี้ไม่ใช่ความลับอยู่แล้วนะคะ สำหรับผมนะคะ ปีก็ให้เท่านี้ก่อน เพราะเดี๋ยวปีอาจจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นกันอีกรอบที่ใบหน้านะคะ ใบหน้า ทีนี้ความอิบอาย <laughs> มันก็จะเกิดขึ้นอีกแล้วสำหรับบางคน คือบางคนอาจจะต้องลงสีอ่อนก่อน หรือบางคนอาจจะต้องลงสีเข้มก่อน แต่ในคลิปนี้ปีลงมักจะลงสีเข้มก่อนนะคะ แล้วค่อยสีอ่อน อ่ะ ถ้าไม่อยากผิดพลาดสำหรับในการใช้ solvent ก็ดูนะ พู่กันนะคะ สองตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีตัวที่ใช้สีเข้ม และตัวนี้ปีจะใช้สำหรับสีผิว ห้ามใช้ด้วยกัน ถ้าใช้ด้วยกันก็คือต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ถึงใช้ด้วยกันได้นะ ไม่งั้นนะมันจะหน้าตาเขาจะมอมแมมมากเลยเนี่ย สะเก็ดสี ติดกระดาษสีน้ำแล้วค่อนข้างจะ ทำลายยาก <laughs> ทำลายยากมากนะคะ <laughs> ต้องเรียกว่าทำลายเลยค่ะ อืม เดี๋ยวมันจะอาจจะละลายติดไปนะคะ ยังไงค่อยๆเกลี่ยนะ ในส่วนเรื่องของผม ใครต้องการ แบบในอนิเมะเลยก็ได้ ไม่ต้องเบรน ไม่ต้องเกลี่ยให้ฟุ้งแบบปีก็ได้นะคะ แบบว่าอาจจะเป็นสองมิติไปเลยก็ได้นะ ที่ ที่ ที่เขาแบบขีดไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องเกลี่ยให้ออกไปทางนี้ งงไหม ไม่น่าจะงงเนาะ เออ แล้วแต่เอกลักษณ์ของแต่ละท่านละกันนะคะ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยเร็วๆเลย แล้วต่อไปเดี๋ยวปีจะลงสีผิวนะคะ สีผิวของปี ปีจะใช้ใครมีสีอะไรที่เหมือนกับสีผิว หรือใครอยากจะเปลี่ยนสีผิวก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะ อ่ะ เดี๋ยวปีจะลงสีก่อนนะ คือในคลิปต้องบอกสีไหม ก็คงไม่ต้องละ เพราะว่า แต่ละท่านมีสีอะไรก็ใช้ละกันนะคะ หาเลือกเอาตามความเหมาะสมของตนเองนะ อ่ะ ปีจะลงนะ ทีนี้ในการเกลี่ย ในการเกลี่ยด้วย solvent ครั้งนี้ มันจะติดกับเรื่องผม ยังไงเกลี่ยระมัดระวังนะคะ อ่ะ ใครจะทำตรงช่วงใบหน้าก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวปีจะลงให้ดูตรงช่วงนี้ก่อนละกัน ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เรื่องของสี เรื่องของการเกลี่ย ใครบางคนชอบเกลี่ย บางคนไม่ชอบเกลี่ยก็แล้วแต่ละกัน เออ จะเอาแบบ ทำให้มันได้แค่สีเบจพื้นเฉยๆก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะคะ ปีจะใช้ ปีว่าปีจะใช้สองสีนะคะ สองสี ไปดูก่อน จะเอามาผสมกัน แล้วแต่ แล้วแต่ คือทีนี้สีมันไม่เปลืองอะ มันจะใช้โดยการแบบ เออ เอามาแต้มๆนิดๆหน่อยๆก็ได้เนี่ย ผสมกันเดี๋ยวเพราะว่ามันจะเจอตัวทำละลายเพื่อให้สีมัน เข้ารวมกันนะคะ อ่า ดูค่อยๆดูนะคะ อ่ะทีนี้นะ อันเนี้ยสมมุติเปียวประมาณนี้ก่อน อย่าใช้ผู้กันผิดด้าม เดี๋ยวมีปัญหานะคะ อ่ะ ปีก็จะชุบ solvent เหมือนเดิม แล้วก็ป้ายบนทิชชู่นะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็จะเกลี่ยสีกัน ตัวนี้ปีอาจจะมองไม่เห็นนะ เห็นไหม อ่ะ ปีจะเกลี่ยสี เมื่อกี้ปีใช้สีเป็น เอ่อ สีเบจนะคะ กับสี Seashell Pink นะคะ หนึ่งศูนย์เก้าสาม กับ เก้าเก้าเจ็ด นะ ผสมสีด้วยกัน ระวังเรื่องสะเก็ดสีหรือสะเก็ดยางลบนะคะ อ่า เดี๋ยวมันจะมาติดผู้กันเห็นไหม ตัวเนี้ย ระวังด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปก่อน ค่อยๆลงนะคะเนี่ย เออ เดี๋ยวมันจะไปทำละลายตัวส่วนที่ข้างบนมาด้วย ทีนี้ถ้าเกิดใครหน้าขาวมากๆก็ระวังนิดนึงนะคะ ในการใช้กระดาษสีน้ำ เขารองรับ solvent ได้ดี แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะ เกลี่ยต่อไปไม่ได้ เท่ากับว่า มันจะต้องเกลี่ยงานที่มันเป็นส่วนสีเข้ม เห็นไหม ก็ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดใครเจอกระดาษสีน้ำดีๆ หรืออะไรดีๆหน่อยนะคะ แก้ปัญหาได้โดยการละลายมันเข้าไปกับเม็ดสี เหมือนเดิมอย่างนี้เลย นะ แล้วก็แสงเงานะคะ ก็แล้วแต่ละกัน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปีเล่นในแบบของปีเนาะ แล้วก็ใครชอบแบบไหนก็ไปลงแบบนั้นอ่ะใครอยากจะลงสีสีแบบนี้พื้นๆอย่างเดียวเลยก็ได้ เออ นะ คือไม่ต้องยึดติดที่ปีนะคะ ปีมาทำให้ดูเพื่อว่าเพื่อให้มันให้คุณรู้สึกว่าการใช้สีไม้นั้นมันไม่ได้เปลืองอย่างที่คุณคิด ถ้าคุณหาอะไรมาเล่นเพิ่มเติม หาตัวช่วยให้น้องเขาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ ตรงตรงคอนี้นะ ตรงหน้าเนี้ย ถ้าไม่เรียบเนียนค่อยๆเกลี่ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มชั้นสีไปนะ เออ ไม่ต้องกังวลเนี่ย มันก็จะหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ เรื่องเงาเอาแบบไหน แล้วแต่ชอบ เดี๋ยว ปีลองลงให้ดู สมมุตินะคะ สมมุติว่าถ้าลงแบบอนิเมะเราก็จะลงแบบประมาณนี้ ปีใช้สีสีอย่างนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เนี้ย อะไรขีดๆแบบเนี้ย ที่แบบลงล็อกไปโดยไม่ต้องเกลี่ยก็ได้ อันนี้ลงให้ดูก่อนนะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวปีค่อยเพิ่มคิ้วนะคะ อ่าแล้วก็ต่อไปสีสีหนึ่งปีจะใช้ตัวนี้นะคะ พี ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ชื่อน้องหายไปแล้วจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่เคยจำรหัสได้เลย เพิ่มสีเข้าไปอีก แล้วแต่นะ ทีนี้หน้าหน้ามันเป็นส่วนที่รับแสงไงปีจะไม่ลงให้เข้มนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าปีอาจจะเปลี่ยนสีที่เฉด แต่การ์ตูนบางบาง บางเรื่อง ถ้าถ้าปียกตัวอย่างเป็นการ์ตูนนะ การ์ตูนบางเรื่องอาจจะไม่ได้ใช้ ในส่วนที่เป็นเงาเนี่ย เป็นสีแบบ สีน้ำตาล บางคนเป็นสีส้ม บางคนเอาเป็นสีชมพูก็แล้วแต่ แล้วแต่นะคะ เอกลักษณ์ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ เชิงเป็นสีผิวแบบนี้ เมื่อกี้ลงทับไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขา มีเอ่อ มีขี้ผึ้งมากขึ้น ขี้ผึ้งไอ้ตัวเนี้ย เพื่อให้มัน กบร่องได้มากขึ้น ก็คือการเพิ่มชั้นสีให้มากขึ้น แล้วมันจะทำให้กระดาษตัวนี้เรียบเนียนนะคะ ถ้าเป็นสีขี้ผึ้งดีๆเงี้ย มันมันกลบได้ดีอยู่แล้ว ถ้าใครจะใช้ออยเบสก็ได้ แต่ว่าก็ กบให้ได้เหมือนกันนะคะ ต้องทำเหมือนเหมือนกันนะ ขึ้นหลายชั้นหน่อย อ่ะ สมมุติมันเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะลงตรงนี้ก่อน ลงตรงนี้ด้วย ลงตาลงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปีจะเพิ่ม เฉด shading ให้เขากัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะสีผิว ก็ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละท่านอยากได้แก้มแดงมากน้อยแค่ไหนก็เติมให้น้องเขานะคะ แล้วถ้าเกิดว่า อยากให้ละมุนหน่อยก็อย่าลืมเกลี่ยด้วย solvent นะ เออหรือใครอยากจะปล่อยให้มันเป็นแบบ texture ลายกระดาษแบบนี้ แบบนี้นะ ก็ลงไปแบบนี้ค่ะ ให้มันได้ texture ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าใครชอบละมุนละมุนก็ เกลี่ยสีเข้าไป เหมือนเดิมเกลี่ยไปค่อยๆเกลี่ยนะคะ เติมจนกว่าเราจะพอใจ คือระยะเวลา จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านเออบางคนมีความอดทนสูงยังไม่พอใจกับการทำงาน เขาก็จะนั่งนานกว่านี้เติมเข้าไปเรื่อยๆสีเพื่อให้ได้ตามความต้องการนะคะสำหรับในเซตการ์ตูนเซตเนี้ยสมมุติเราวาดอะคือมันจะออกแนวคล้ายๆกับ เอ่องาน ปกนิยายหรืออะไรประมาณนี้แล้วแต่เราก็ทำได้เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองสีอื่นๆเพราะว่ามันมี solvent ตัวทำลายลายถ้าตัวทำลายเม็ดสีเนี่ยมันคล้ายๆ การทำงานคล้ายๆโคปิกการทำงานคล้ายๆสีน้ำอ่ะใช้มาได้ร่วมกันหมดถ้าใครมีสีไม้เราก็ประยุกต์ให้เป็น ออก แนวสีน้ำสีกัวสีอะไรเราก็ทำได้หมดนะคะก็ขึ้นอยู่กับเราสไตล์ของเราเท่านั้นเองนะคะอ่ะงานพวกนี้ สามารถนำไปใช้ ทำอาชีพของตนเองได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่า มีทักษะในการวาดรูปหรือเปล่าเพราะบางท่านอาจจะเป็นงานคอมมิชชั่น ก็ทำได้นะคะโดยการใช้ solvent ร่วมด้วยเออ อ่าใครอยากจะใครเป็น คนที่ชอบออก ปกนิยายทำภาพประกอบอะไรพวกนี้งานแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะปีว่านำไปสแกนแล้วก็ขึ้นกล้องอยู่นะเพราะว่าเราไอ้นี่ครบแล้วอะเออเราเกลี่ยให้มันเรียบละคือถ้าเกิดว่าเราลงแบบปกติธรรมดาที่มันเป็นลงสีไม้ให้เรียบเนียนอะ ปัจจัยใหญ่ๆที่ให้ความเรียบเนียนแล้วและสแกนออกมาได้สวยอะมันขึ้นอยู่กับความเรียบด้วยนะความเรียบของการเกลี่ยสีเนี่ยให้มัน เรียบมากๆอ่ะมันก็จะได้เป็นแบบที่เราต้องการนะคะจะได้ไม่ต้องแก้ไขในไฟล์สแกนมากนักเออก็ประมาณนี้ไปว่าน่าจะใช้ได้นะคะค่ะก็เรียบร้อยประมาณนี้นะคะงานก็จะออกมาคล้ายๆกึ่งสีน้ำสีกวอชหรือว่าคล้ายๆแนวการเกลี่ยสีแบบใน digital painting นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะสีไม้เราก็ทำได้ประหยัดสีประหยัดเวลามากขึ้นด้วยในคลิปอ่ะอาจจะเห็นว่าปีลงสีนานใช่ไหมแต่ความจริง ความจริงแล้วถ้าปีตั้งสมาธิอยู่อ่ะปีว่าใช้เวลาได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะคะ แต่ติดที่พูดด้วยคิดด้วยแล้วก็ลงสีด้วยนะคะ เลยทำให้นานขึ้น ยังไงลองไปใช้วิธีนี้ดูนะคะสำหรับใครที่จะหารายได้พิเศษ สามารถทำแบบนี้ได้ หรือใครที่มีงานประจำรับจ็อบทำภาพภาพอะไรต่างๆนานานะคะ ในการนำไปใช้เป็นสื่อนะคะ เทคนิคนี้ก็ช่วยได้ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปแบบการลงสีหรือ อะไรมากขึ้น หรือเสียเงินในการซื้ออุปกรณ์สีมากขึ้น สีไม้ของเราก็ทำได้ให้เหมือนสีน้ำได้ ให้เหมือนแบบดิจิตอลได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการลงสีของแต่ละบุคคลนะคะสำหรับคลิปนี้จบเรียบร้อยค่ะ